สวัสดีค่ะ ดร Yaowarak Phuangmathetsophon ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนไผ่ใหญ่ศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา อุบลราชธานี อำนาจเจริญค่ะ หลังจากที่ได้รับคำสั่งสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานีที่ หนึ่งหนึ่งสองเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สั่งเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดิฉันก็เข้ารับตำแหน่งและปฏิบัติงานเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ขออนุญาตนำเรียนถึงประวัติโรงเรียนไผ่ใหญ่ศึกษา พอสังเขปดังนี้ค่ะ โรงเรียนไผ่ใหญ่ศึกษาได้จัดตั้งขึ้นตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บนเนื้อที่ สามสิบห้า ไร่ ซึ่งได้จากการบริจาคของ สาม ครอบครัวดังนี้ค่ะ ครอบครัวของนางบุทองสุข ครอบครัวของนายบัวทองเหล็กงาม และครอบครัวของนายพันธ์บุญทศรค่ะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลังจากที่ได้รับประกาศอนุมัติให้จัดตั้งจากกระทรวงศึกษาธิการแล้ว โรงเรียนไผ่ใหญ่ศึกษาก็เริ่มเปิดทำการเรียนการสอน โดยเปิดสอนและเปิดรับสมัครนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ซึ่งเป็นรุ่นแรก ในช่วงแรกนะคะ สถานที่ตั้งปัจจุบันอาคารเรียนยังไม่พร้อมที่จะทำการเรียนการสอน จึงได้ใช้อาคารที่ทำการสภาตำบลไผ่ใหญ่ เป็นที่ทำการเรียนการสอนชั่วคราวสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็ได้ย้ายมาทำการเรียนการสอนในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ณ ที่ตั้งปัจจุบัน จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็ได้เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งเราก็มีนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกรุ่นแรกในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดิฉันเองในฐานะที่เป็นผู้นำองค์กรสูงสุด ก็ได้ร่วมประชุมคณะครูทำการวิเคราะห์บริบท ร่วมจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า ปี แล้วก็มีการทำแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนการใช้จ่ายเงินตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง หลังจากที่เข้ารับตำแหน่งตัวดิฉันเองในฐานะที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษา หรือว่าเป็นผู้นำองค์กรสูงสุดในสถานศึกษาแห่งนี้นะคะ ก็ได้ร่วมประชุมหารือแล้วก็ทำการวิเคราะห์โดยใช้เทคนิค SWOT Analysis เราคำนึงถึงจุดแข็ง คำนึงถึงจุดอ่อน คำนึงถึงโอกาสและอุปสรรคของโรงเรียนเรา จนกระทั่งได้นวัตกรรมในการบริหารที่เราเรียกว่า ที บี เอ็ม หรือ Task Based Management ภาษาไทยก็คือการบริหารโดยใช้ภาระงานเป็นฐาน ค่ะจากนั้นเราก็ถอดรหัสชื่อภาษาอังกฤษที่เป็นชื่อย่อของโรงเรียนของเราก็คือไผ่ใหญ่ศึกษาสกูลซึ่งเราก็ได้ ห้า ตัวอักษรที่เป็นตัวย่อก็คือ พี วาย Triple S หรือว่า ที วาย สาม เอส จากนั้นเราก็นำนวัตกรรมตัวนี้เพื่อที่จะบูรณาการกับการบริหารสถานศึกษาโดยใช้ภาระงานเป็นฐาน ก็จะขออนุญาตได้นำเสนอในส่วนของนวัตกรรมการบริหารที่เราเรียกว่า พี วาย Triple S Model นะคะ ซึ่งมีองค์ประกอบดังนี้ค่ะ องค์ประกอบตัวแรกนะคะ ตัว P มาจากคำว่า Progressive Paradigm หรือที่เราเรียกว่ากระบวนทัศน์ก้าวหน้า ซึ่งก็จะตรงกับภาระงานของ ผู้อำนวยการสถานศึกษาด้านวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการค่ะ Y ตัวที่สองก็คือ Youth Center Service นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วด้านนี้นะคะก็คือยึดยุวชนหรือว่า Youth ที่เป็นตัวเยาวชน เป็นศูนย์กลางในการให้บริการ ซึ่งการจัดการศึกษาก็เป็นการบริการรูปแบบหนึ่ง เป็นการบริการทางการศึกษา เพราะฉะนั้นเราจึงใช้คำว่า Y ตัวนี้คือ Youth Center Service ก็คือการบริการโดยใช้ผู้เรียนเป็นสำคัญ ก็จะตรงกับภาระงานด้านการบริหารจัดการค่ะ ต่อไป Triple S หรือว่า S สาม ตัวหรือว่า สาม S นะคะ S ตัวที่หนึ่งก็คือ Strategy and Innovation Change อันนี้ก็ด้านการบริหาร การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม S ตัวที่สองก็คือ Society and Network เป็นด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และสุดท้าย S ตัวที่สามนะคะก็คือ Self and Profession Development ก็คือการพัฒนาตนเองและวิชาชีพค่ะสำหรับการนำโมเดล พี วาย Triple S มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน ก็จะเป็นการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะคะ โดยใช้ พี วาย Triple S Model เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งแบ่งเป็น ห้า ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือตัว P หมายถึง Prepare ก็คือเตรียมให้พร้อม ขั้นที่สองก็คือ Yearn หรือว่า Be Yearn ก็คือขั้นอยากเรียนรู้ ขั้นที่สามก็คือ Stimulate นะคะ ก็คือขั้นกระตุ้นต่อม ขั้นที่สี่ก็คือ Search ค้นให้พบ และสุดท้ายขั้นที่ห้าก็คือ summarize ก็คือจบสมบูรณ์ ก็อย่างที่ทุกท่านรู้นะคะว่าองค์ประกอบสำคัญของคำว่าสถานศึกษาหรือว่าโรงเรียนก็จะมีองค์ประกอบอยู่ สาม องค์ประกอบด้วยกันนะคะ ก็คือในด้านของการบริหารผู้ที่ทำหน้าที่ก็คือผู้บริหารสถานศึกษา ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอน ผู้ที่ทำหน้าที่ก็คือครูผู้สอน และอีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือด้านผู้เรียนสำหรับคุณลักษณะนักเรียนโรงเรียนไผ่ใหญ่ศึกษาที่เราใช้ตัวย่อ พี วาย Triple S ก็จะประกอบไปด้วย Polite Yearn for Learning Smart Self Discipline แล้วก็ Sufficient หรือถ้าให้ท่องแบบง่ายๆก็คือมันยากงามมีมุ่งมั่นมากความรู้คู่วินัยใจพอเพียงค่ะ
ให้ใหญ่ศึกษาเรื่องลือชาดูงามยิ่ง ชื่นช่ำเย็นแม่ไม้เป็นจริงงาม เกียรติภู วัฒนาเมืองงาม ไทยใหญ่เมืองงามน้ำหนักยิ่งแม่ไม้เป็นทิวงาม เกียรติภูมิวัฒนาเมืองงาม ไทยใหญ่เมืองงามน้ำหนักยิ่งธานี แหล่งรวมใจไทยใหญ่ศึกษา ร่วมศรัทธารักษามัคคี ร่วมพลังสร้างสรรค์